อันนี้เป็นเรื่องน่ายินดีนะคะ เป็นเรื่องของเด็กไทยที่บอกได้เลยว่าเป็นถึงเด็กคุณภาพ มีความอัจฉริยะ เพราะว่าถูกจัดอันดับแล้วนะคะ จากทางสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ชื่อดังก็คือเว็บไซต์ the best school dot org นะคะ ที่เขามีการจัดอันดับเด็กทั่วโลกเลยที่มีความสามารถพิเศษแล้วก็อัจฉริยะนะคะ ทั้งหมด สิบห้า คนด้วยกันค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเด็กไทยของเราถือว่าเป็นวัยรุ่นที่เก่งในด้านนี้ด้วยนะคะ ในรายชื่อนี้ทั้ง สิบห้า คนนี้นะคะ ก็มีเด็กชายธนัทเปลวเทียนยิ่งทวีค่ะ ซึ่งมีฉายาว่าโมซาร์ทน้อยนะคะ เด็กอัจฉริยะชาวไทยที่ติดโผอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็คือน้องคนนี้นั่นเองค่ะ สำหรับเด็กที่ได้รับการจัดอันดับ สิบห้า คนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะ เขาแยกเป็นเด็กอเมริกัน หก คน เด็กอังกฤษ สี่ คน คนไทยนะคะ ออสเตรเลีย ฮ่องกง เคนยา มอลโดวา ประเทศละ หนึ่ง คนค่ะ แต่ละคนก็จะมีความสามารถพิเศษระดับสูงในสาขาที่แตกต่างกัน อย่างศิลปะดนตรีแล้วก็วิชาการนะคะ โดยเว็บไซต์ The Best School ค่ะ ได้บรรยายเรื่องราวความพิเศษ โดยสรุปของเด็กๆอัจฉริยะทั้ง สิบห้า คน พร้อมกับคำพูดประกอบของเด็กๆนะคะ และในส่วนของเด็กน้อยของเรานะคะ เด็กชายธนัทเว็บไซต์ระบุไว้ไว้ว่านะคะ ว่ามีผลงานภาพเขียนแนว abstract ขายไปทั่วโลกค่ะ แสดงเดี่ยวไวโอลินตั้งแต่อายุแค่ สี่ ขวบ สี่ ขวบเรายังทำอะไรกันอยู่คะคุณ ยังนั่งดูการ์ตูนกันอยู่เลย
ยัง ใช่ยังยังไม่ได้แบบขนาดเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ไม่ใช่มีแค่เรื่องของศิลปะเรื่องของดนตรีนะคะ ยังมีทักษะด้านกีฬากอล์ฟ แล้วก็ศิลปะการต่อสู้ค่ะ ขณะนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ทำหน้าที่เป็นคุณครูสอนเองที่บ้านด้วย ส่วนคำพูดของเด็กชายธนัทค่ะ ที่ทางเว็บไซต์นั้นระบุไว้ใต้รูปภาพก็คือ คำถามที่ผมถูกถามบ่อยๆ คือโตขึ้นผมอยากเป็นอะไร ซึ่งผมมองว่าเป็นคำถามที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะผมไม่รู้ว่าผมจะเลือกอะไร มันคือการผูกมัดกับสิ่งนั้นไปทั้งชีวิต เวลาก่อนที่ผมจะตอบ ผมจึงระมัดระวังก่อนที่จะตอบคำถามนี้ออกไป นี่คือคำตอบของเด็กอายุขนาดนี้เองเหรอคะเนี่ย
ครับ
ถ้าใครยังไม่รู้จักประวัติของน้องนะคะ เด็กชายธนัทเนี่ย ถือว่าเป็นเด็กอัจฉริยะของคนไทยเลยนะคะ มีความสามารถพิเศษหลากหลาย ทั้งศิลปะ ทั้งดนตรี ทั้งวิชาการ ตอนนี้ ภาพนี้เนี่ยน้องน่าจะอายุยังไม่เท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันน้องอายุ
ค่ะ
สิบเอ็ด ขวบแล้วนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงตั้งแต่วัย สาม ขวบค่ะ สามารถจัดนิทรรศการเดี่ยววาดภาพสีน้ำในแนวนามธรรม หรือว่าที่เรารู้จักกันในนาม Abstract ประกาศขายไปทั่วโลกหลายพันชิ้น จนได้รับฉายาว่าปิกัสโซน้อย แล้วก็เคยเป็นข่าวฮือฮาไปทั่วโลกจากคลิปในเว็บไซต์ YouTube มีการโชว์ฝีมือฝีไม้ลายมือไวโอลินขณะอายุ สี่ ขวบค่ะ จนมีผู้เข้าไปคลิกชมกว่า เจ็ด ล้านครั้งภายในเวลาไม่กี่วัน กระทั่งได้รับฉายาที่อัปเกรดขึ้นมาเป็นโมซาร์ทน้อยค่ะ โดยล่าสุดมีการวิวคลิปนะคะ ดังพุ่งไปเลยถึง ยี่ สิบสาม ยี่สิบสาม ล้านครั้งค่ะ
ครับคุณลูกเกดจำได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะฉันจำ
จำได้
ในช่วงวันเด็ก
ได้ว่า คุณเคยไปเจาะชีวิตของน้องคนนี้ม
ค่ะ
ใช่ไปทั้งวันเลยคือผมไปตั้งแต่น้องเขาเนี่ยเอ่อกำลังทำปฏิบัติการอยู่ในห้องวิทยาศาสตร์
า ค่ะ อืม
ในหลักปฏิบัติการเกี่ยวกับเรื่องของถ้าจำไม่ผิดเป็นเซลล์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเอนไซม์อะไรที่มันเข้าใจยากแต่น้องเขาเข้าใจนะฮะ
ค่ะ ใช่
อืม
ทำร่วมกับพี่ๆระดับมหาวิทยาลัยที่มหิดล
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
รวมถึงในช่วงบ่ายเนี่ยน้องเขาก็ไปเรียนดนตรีแล้วก็ไปเรียนภาษาอังกฤษซึ่ง
อืม
อืม
เรียนในที่นี้ไม่ใช่สถาบันการศึกษาใดๆเลยนะฮะ
ค่ะ
เรียนกับคุณแม่แล้วคุณพ่อครับเขาศึกษาแบบโฮมสคูลก็คือว่ามีการเรียนที่โรงเรียนทั้งดนตรีรวมไปถึงเรื่องของวิชาการต่างๆ
อืม
แล้วก็เวลาสอบก็คือสอบตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ ถ้าสามารถผ่านขั้นได้ก็สามารถเรียนในระดับอีกขั้นหนึ่งได้เหมือนกัน
อืม
ซึ่งตอนนี้ความรู้ของน้องเขาเนี่ยถือว่าเก่งมากๆเลยนะฮะหลายคนบอกว่าสามารถทำงานร่วมกับนักวิจัยในระดับมหาวิทยาลัยได้
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะของคนไทยที่น่าภูมิใจ แล้วก็เด็กๆหลายๆคนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ด้วย น่าจะศึกษาแนวทางเพื่อไปพัฒนาลูกๆของตัวเองด้วยนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ